ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมนะครับ TOPSY GAMER นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครที่ใช้ลง Sam นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีตัวโบนัสนะครับผมสามารถใช้ตัวไหนลงแทนได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในวันนี้นะครับ ตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำและเป็นตัวที่ผมใช้ในปัจจุบัน ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ย ไม่มีตัวในการลง Sam นะครับ ไม่มีตัวโบนัสนะ เพราะฉะนั้นผมจึงใช้รุ่นเจ็ดนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นเจ็ดเนี่ยไม่ได้ลงได้แค่ Sam ในรอบนี้นะครับผมสามารถลงใน Sam ตัวไหนก็ได้นะ ด้วยความเก่งของมันเนี่ยทำให้มันแบบ ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะมันมันลงได้หมดแหละ แต่คะแนนเนี่ยเยอะไม่เยอะอันนี้แล้วแต่นะครับผมแต่เรื่องคือลงเนี่ยผ่านอยู่แล้วนะครับ เพราะมันมันไม่ค่อยตายหรอก ยิ่งคนถ้าใช้อันเป็น ulti ใหม่เนี่ย สามารถตายเกิดได้หนึ่งรอบนะครับผม จริงๆมันตายเกิดได้มากกว่านั้น ถ้าคุณแบบเล่นเรื่อยๆนะ แต่หลักๆก็คือ อย่าอย่าพยายามอย่าตายแล้วกันนะครับผม แต่บางคนที่ไม่มี ulti ใหม่เนี่ย ก็เป็นใช้เป็น ulti เก่าที่เป็น ulti ซูซาโนโอบวกกับเก้าหาง อันนั้นก็ดีนะครับผม เพราะว่าอันนั้นน่ะกว้างและก็แรงด้วยนะครับ อันนั้นน่ะจะตี Sam ในรอบนี้แรงกว่า ulti อันใหม่อย่างผมเนี่ย นะครับ อันเก่าจะแรงกว่าอันนี้นะครับผม เพราะว่าอันเนี้ย skill สี ulti เนี่ยมันมันไม่ตรงตามเงื่อนไขของเอ่อ Sam นะครับ Sam รอบเนี้ยรู้สึกว่าจะแพ้ธาตุสีแดงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ulti เก่าของตัวเนี้ยนะครับ ulti ซูซาโนโอของรุ่นเจ็ดเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับผม หลักๆก็คือเราเอาหน้าไถนะครับ ตัวเนี้ยคือเล่นโคตรง่ายนะครับผม หลักๆคือเอาหน้าไถด้วยความที่ skill นี้เห็นไหมเป็น skill ธาตุสีแดงนะครับผมอัด power ให้กับตัวนี้ก็ได้นะครับผมอัด power กับตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่ตีอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยตีอุปกรณ์พวกทำกันใบ้กัญชาไปแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบ ไม่ได้อัด power เพิ่มก็เอาเท่าที่มีนะครับผมหลักๆก็คือจะเป็น skill นี้นะครับผม skill นี้เนี่ยก็ใช้ในการลดเกราะช่วยเพิ่ม damage ได้นิดนึงนะครับ จากที่ผมไปลองแล้วเนี่ย ใช้ skill นี้ก่อนแล้วก็ใช้ skill เนี้ย มันแรงขึ้นไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้เหมือนตอนที่ตัวนี้เป็นตัวโบนัส ตอนที่ตัวตัวนี้เป็นตัวโบนัสเนี่ยลง Sam โคตรแรงนะครับ แรงมากๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่ใช่ตัวโบนัสน่ะมันก็ damage ก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่หลักๆคือตัวเนี้ยมันเล่นผ่านได้ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยตายด้วยนะครับผมก็เลยแนะนำเป็นตัวของรุ่นเจ็ดแล้วก็หลายๆคนก็คงใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ก็ตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู link board สักนิดนึงนะครับสักนิดนึงนะ link board นะครับผมนี่ เต็มสอง part แล้วนะครับสำหรับตัวของเอ่อรุ่นเจ็ดของเนี้ยนะครับคือในรอบนึงเนี่ยผมก็จะเล่น Sam เนี่ย ได้คะแนนราวๆนะครับล้านหนึ่งตีแค่ล้านหนึ่งก็พอนะครับรอบละล้านรอบละล้านนะ แต่ถ้าใครมี ulti เก่าเนี่ยน่าจะได้มากกว่านั้น น่าจะอาจจะสักสองล้านอาจจะถึงอยู่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่อย่างผม ulti มันแค่เวลหนึ่งด้วยนะครับ มันก็เลยแบบได้คะแนนแค่นี้แหละนะครับหนึ่งล้านนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของโตไลท์นะครับ โตไลท์เนี่ยก็เป็นตัว iframe แน่นๆอีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีตัวเป็น skill ล้างสถานะเป็นของตัวเอง เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าบอสสิบหางเนี่ยมันจะมี skill ในการดูดรวบออกมานะครับผม ทำให้เราติดใบถูกไหม ถ้าเราเป็นตัวล้างสถานะเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ skill ก็มีแบบ อ่าเนี่ย skill skill นี้มันสีเขียวมันก็ไม่ค่อยเข้านะเอาจริงๆอ่ะ คือสายสีแดงตัวนี้รู้สึกจะไม่มีนะ อันนี้เป็นแดงดำนะครับ จะคนละแบบกันนะ แต่ติผมเนี่ยเวลแปด จริงๆผมว่าใช้ตัวนี้ลองเล่นบ้างแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้อัพ link board ตัวละครนี้นะครับเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่า link board ผมเนี่ยมันแค่นี้เอง มันก็อาจจะทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่สำหรับคนที่อัพตัวนี้มาเยอะๆเนี่ยอัพ link board แน่นๆแล้วเนี่ยเพื่อใช้ในการกันบ้านเนี่ย คุณก็สามารถเอาตัวนี้ไปลง Sam ได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะผ่านได้อยู่ แต่ว่าอาจจะตึงมากกว่ารุ่นเจ็ดนิดนึงนะครับ เพราะว่ารุ่นเจ็ดอ่ะมันฮิวเลือดตัวเองได้ แต่ว่าตัวของตัวเนี้ยตัวของโตไลท์เนี่ยไม่สามารถรีเลือดได้นะครับ ถ้าคุณพลาดโดนมันโดนสิบหางตีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบ บางทีอาจจะถึงตายด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยด้วยความที่ไม่ใช่ตัวโบนัสเนี่ยค่อนข้างบางพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าคนอย่างที่ผมบอกว่าถ้าอัพ link board แล้วเนี่ยก็น่าจะผ่านได้อยู่นะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะ ก็หลักๆก็ power ผมก็ไม่ได้แนะนำว่าให้อัดอะไรมาก เพราะว่า สีเนี่ยมันก็เป็นพวกสีสีเหลืองสีที่มันไม่ใช่สีแดงอะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูบอสนะครับว่าแพ้สีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังดูไม่เป็นนะก็เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่รูปตัว i นะครับเนี่ย ดูได้เลยว่ามันแพ้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะ มาดูกันที่ Master ก็ได้ครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าสีแดงนะครับลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันแพ้แพ้ธาตุสีแดงเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนสีอื่นก็นะครับมีแพ้สีม่วงเนี่ยครับม่วงดำเนี่ยลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ม่วงเขียวนะครับเอ้ยไม่ใช่ม่วงเขียวเขียวดำนะครับเขียวดำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้ข้างล่างข้างบนเนี่ยคือเหมือนกันนอกนั้นก็จะแบบแพ้ธาตุสีธรรมดาก็แบบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือแทบไม่ค่อยเข้าเลยนะ หลักๆคือต้องเป็นสีแดงเนี่ย ซึ่งรุ่นเจ็ดตอบโจทย์มากๆเพราะว่า skill พุ่งของมันอ่ะเป็นสายสีแดงนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่ผมใช้แนะนำนะครับสำหรับคนที่ เอ่ออาจจะเปิดในรอบนี้เกลือนะครับอาจจะไม่ได้เปิดในรอบนี้เพราะว่าตัวไม่ได้น่าสนใจมากอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ตัวเก่าๆถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยคุณก็น่าจะพอมีตัวที่ผมว่าไปบ้างนะครับผมอ่ะก็ลองไปเล่นกันดูได้หรือว่าใครที่มีความคิดเห็นใช้ตัวอื่นนอกจากสองตัวนี้เนี่ย สามารถคอมเมนต์กันมาไว้ได้นะครับผมก็จริงๆมันก็มีอีกหลายตัวที่คนเขาใช้กันแต่ว่าคะแนนมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างเช่นอ่ะสมมุตินะมินาโตะเนี่ยก็เห็นมีบ้างมีใช้กันบ้างนะครับผมหรือว่าจะเป็นอ่า ตัวของอ่าเกะนะครับเกะตัวนี้ผมก็เห็นมีคนทำนะก็สามารถลงผ่านได้แต่คะแนนก็ตามที่เห็นนะครับมันก็คงไม่ได้เยอะเท่าตัวโบนัสแน่นอนอยู่แล้วนะครับรอบนึงก็ ได้สักล้านหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับผมก็ต้องดูว่าคุณน่ะปั้นตัวละครแบบไหนเอามาลงนะครับผมตัวละครคุณเอ่อในรหัสคุณน่ะตัวไหนเก่งสุดคุณก็ลองเอาตัวนั้นมาลงถ้าผ่านก็โอเค นะครับผมอย่างผมรุ่นเจ็ดก็เก่งสุดนะในในรหัสผมก็เอามาลงก็ผ่าน ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกด Like กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ